ศรนารายณ์ ชื่อวิทยาศาสตร์ อากาวีซิซาลานา ชื่อวงศ์ อัสพารากาซีอี ลักษณะ ศรนารายณ์มีสีเขียวแตกจากลำต้นแผ่กว้างออกไปรอบโคนต้น ใบยาวประมาณ หนึ่งจุดยี่สิบ เมตร ปลายใบยาวเรียวเล็กจนถึงปลายสุดมีหนามแข็งแหลมอยู่หนึ่งอัน ผิวนอกของใบมีขี้ผึ้งหรือไขคลุมอยู่ทั่ว ทำให้ไม่เปียกน้ำ การออกดอกของต้นขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศ และการตัดใบโดยปกติเมื่อศรนารายณ์อายุ แปด ปีจะออกดอกแต่แทบไม่พบเห็นเมล็ดพันธุ์ แต่เกิดเป็นต้นอ่อนจากก้านดอกย่อย ไม่ได้เกิดจากเมล็ด เมื่อโตเต็มที่ต้นอ่อนจะหลุดออกจากก้าน